ไปต่อ อ๋อ โอเคไปต่อไปต่อขึ้น มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
<laughs>
ไม่ได้เจอกันโดนโอ้หายหน้าหายตา
จะไปจักเดือน
มาหัวได้เอง
<laughs> มาได้ คราวหนึ่งเลย เงี้ย มาได้ใส่นี่
อันน่ะพูดแล้ว ไอ้อ้างหลังทางวันนี้น้องมันน่ะนนด้วยเนี่ย
โอ้มาแต่นนเลยบ่
เออมันขี่รถเหรียญน้ำเลยท่ามันเอาคนไทยดูไม่ยังอยู่บ่เนี่ยไอ้
บ่ ไอ้
คนไทยเลย บ่ได้ขวางกันเนาะ
บ่
หน้ากลุ่มนี้เลย
โอ้ ฮะ
กลุ่มเนี่ย
รวม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPYซิ่ง Story นะครับเดี๋ยว เราจะไปต่อกันที่สะพานใหม่นะครับเปิดคลิปใหม่มาเลยนะ วันเดียวกันด้วยสุดจริง นะเดี๋ยวเราไปต่อที่สะพานใหม่นะครับ <coughs> โอเคพี่ ไม่ได้มาสะพานใหม่น่าจะประมาณ4 เดือน 4 เดือนได้แล้ว <laughs> นานมากนะ ล่าสุดที่มาก็น่าจะ เป็นคลิปที่อยู่ในช่องของพี่เคโต้นะครับ ตั้งแต่โดนตำรวจเรียกนะครับที่อยู่ในช่องคลิปพี่เคโต้นะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้มาสะพานใหม่อีกเลยนะครับ จนถึงวันนี้นะครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ รถเยอะชิบหาย วันอาทิตย์ด้วย ไปเรายาวๆกันไปเลยนะครับ มากันวันนี้ก็เกือบ20 คันนะครับ <coughs> ทริปนี้เป็นทริปที่ ชิวๆนะครับชิวมากเลย แต่ละคนชิวชิบหาย เป็นทริปที่ลุ้นสุดๆนะครับทริปนี้ เพราะว่าเมื่อเช้านี่ฝนตก <laughs> ตกทั้งวันเลยตกมาครึ่งวันนะครับเพิ่งมาหยุดช่วง ประมาณเที่ยงนะครับ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ออกมาซะแล้วทริปนี้ เกือบล่มแล้วทริปเนี้ย ดีที่ฟ้าฝนยังเป็นใจนะครับ ไปเลยพี่ทะลุไปเลย โอ้โหรถอย่างเยอะเลย <coughs> อ๋อรถติดเพราะไฟแดงนี่เองโอ้โห แต่ติดยาวจัดเลยอะ เร็วก็ได้นะครับสะพานใหม่นะมัน เผื่อมี ลูกระนาดนะครับ อันตรายนะครับ โอ้โหวันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ อะไร ไปต่อ อ๋อ โอเคไปต่อไปต่อขึ้นขึ้นขึ้น ไปต่อ <laughs> ไม่ใช่ไปต่อแล้วไปจอดตรงสะพาน <coughs> ศาลานะครับ ไปจอดศาลานะครับ เอา โอ้สะพานใหม่นี่มันยาวกี่กิโลวะเนี่ย จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เขาจะไปจอดตรงไหนกันแค่นั้นแหละ น่าจะศาลาหน้านะครับ
ว่าดาเขาว่าต้องออกมา
เบิ่งก่อน รอหน่อย
เขาไปไหนหมดแล้วอ่ะ เขาจอดตั้นใช่ป่ะตรงนั้นใช่ป่ะ เขา
แบบได้เด้อ
มาเขามาหลายคนนี่อยู่เดียว ไม่ใช่เว้ย
เขาจอดอยู่พุ่นบ่
จอดที่ไหน
ไอ้ดำเมื่อกี้ไปไหน
โอ้ย
หน้าเท่ากันไหม หน้าเท่ากันวะ250ซ้ำตัวพันเลยวะ
เป็นยัง
หนามัน
โอ้
หนาเลยหนาซ้ำตัวพันเนาะ หนางี้ก็
ไปเบิ่งข้างหลังของผมที่ละเปลี่ยนยางมาใหม่อัพขนาดยางขึ้นว่าแม่นนั่น ตัว600
รถเจ็ดตัวคันใหญ่ตัว มันใช้ยาง200
อันนี้มาถึง สะพานใหม่แล้วนะครับเดี๋ยว รอเพื่อนๆเข้ามากันอีกนะครับผม โอเค รอก่อน บรรยากาศที่ สะพานใหม่นะครับ ตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวรอมีอีกคันนึงมานะครับคันนี้เราไม่ได้เจอมาหลายเดือนแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเรามารอดูกัน ว่าเขาจะมาถึงตอนไหนนะ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันโดน
จะกว่าจักเดือน
มาหอดเอง
มาได้ คราวหนึ่งเลย เงี้ยไม่ได้ใส่เนี่ย
อะไรพูดแล้ว ไอ้ อ้างหลังทางมันนี่น้องมันดันน้นด้วยเนี่ย
โอ้แต่นนเลยบ่
มันที่เห็นน้ำในท่ามันเอามันไทยถูกเองด้วยไอ้
บอไอ้
มันไทย ไม่ได้กวนนะ
บอ
หน้าคุณยี่เลย
โอ้ ฮะ รวม
รวม
<laughs> ระยองมา
เก่งมันนะหมด
นั่นเด้นั่งอยู่พี่เก่ง พี่เก่ง
ใบเก่า มาหลายคันเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
พี่ชาติก็มาได้
มาทำงานวันพระ อ๋อ แล้วปิดกล้องให้ยังวะเนี่ย
ยัง
โอ้วันนั้นปิด
พี่ชาติก็มาดิ
เห็นด้วยนะเรา
โอ้พอดีแหละ
เฮ้ยเขามี3คันมารถผู้ใดคันหนึ่ง
เดี๋ยว
เอาไปจอดตรงนี้นี่ไหม
เอาไหม
เต็มวะ
เอาไปจอดที่จอดทางนาก็ได้
สวัสดีครับ
ไปว่าเหตุการณ์บ้านอยู่ครับไปว่าเหตุการณ์บ้านอยู่พะนะ
พี่โต้
แล้วพ่อเฮียเหรอ
ว่าข่อยว่าเจ้าเลย
โอ้ยวะ ไม่รู้วะ
ผมมาดอกเหตุการณ์บ้านอยู่
ไอ้
ไอ้ มาสั่งมาเฮ้ย
ผู้ได้คุณ ผู้ได้คุณเสีย
ไหน รับมอบรับมอบ
เห็นเสียหูแล้วนี่สปายซิ่ง Story เนี่ย ยึดไปใส่ดีวะ
หาหม่องเลย
ยึดไปล่อหนาเลยเลยวะ
เอาเลยติดไว้รอเลยก็ได้
เวลามันเรียนไปทีเรียนแลบแลบแลบเลยนะ
บ่ติดล้อนี่นี่ติดนี่ก็ได้ไอ้นี่นี่ติดนี่นี่นี่
โอ้โห โหดเกิน
ติดไอ้นี่
ที่ไปเป็นผีกองไฟเหรอ
ลงตัวเป๊ะเลยอ่ะ ดำอ่ะ เป็นยังไงก็ได้
พอสูตรดำแล้วมันไม่เขียวเกินไง
ซื้อไม้นั่นมาเนี่ย
ไม่เจอกันนานนะครับกับพี่เคโต้นะครับ ประมาณ
ได้ไปจอดน้ำมู
2 เดือนได้เนอะที่ตั้งแต่เราไป ไอ้ ร้านกาแฟ
หาขาย
กลับกันแล้วนะครับเดี๋ยวบอกว่าฝั่งชลบุรีด้วยนะครับ
ไปเดินทาง
รอบหน้าพ่อกันไหมครับแม่
หน้าพอกันไหม
ไป
เร็วๆนี่แหละ
ไม่ได้พ่อกันตั้ง2 เดือน
เดี๋ยวจะไปอยู่ระยองแล้วโอ้
เบิดมูมาแล้ววันนี้เจ้า
บอกคลิปอย่างเดียวว่าไอ้โดนไอ้เด็กมาทีนึงก็ใครเด็กมาอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าหันบอกพัดมาจะดอกคลิปตลอด ทักมาหาผมอยู่
ไหนคันไหนจะกลับระยองครับ
เดี๋ยวจะกลับระยองกันแล้วนะครับตอนนี้ มาดูว่าเขาจะพาออกตรงไหนกันนะครับ โอ้โหฟ้า อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวกลับระยองก่อนนะครับกลับบ้านนะครับ โอเคครับผม